วันนี้จะพามาเก็บมะกอกเพื่อนๆมะกอกต้นนี้อร่อยมากเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าอร่อยอะไรคือมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมันจะ ไม่ฝาดมากเนาะ มันจะออกรสหวานๆพอดีแล้วก็ฝาดพอดีไม่ได้ฝาดมากแล้วคนชอบกินมะกอกต้นเนี้ย รสชาติดีไว้ใส่ตำถั่วตำส้มตำใส่ต้มปลาก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยว่าจะเก็บนิดหน่อยนี่แหละเก็บไม่เยอะหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวหล่นแล้วค่อยมาหาเก็บอีกเนาะ อันนี้เอาไปเฉพาะ กิน ต้นอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยเพื่อนๆเอาไม่เยอะค่ะเอาสักสี่ห้าลูกหกลูกนี่แหละ เขายังแก่อยู่เอาไปบ่มก็ได้นะคะมะกอกเนี่ย โอ้โอ้ หาเก็บก่อนเพื่อนๆ ประมาณ สิบ ประมาณสิบลูกนี่ก็พอแล้วจะเอาไปใส่ต้มปลาเนาะ โอ้แล้วทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ย ได้ลูกหนึ่งแล้ว บางลูกก็ บางลูกก็สุกแล้วนะคะบางลูกก็ยังแก่อยู่ ยังไม่สุก เนี่ยยังเหิมอยู่เหิมเขาเรียกแก่นะ บางลูกก็สุกแล้ว ได้กี่ลูกแล้ว วิตามินซีสูงเนาะเพื่อนๆเนาะมะกอกนี่ก็ ประโยชน์ก็เยอะ มันรกนะเพื่อนๆรกมากเลย เนี่ยแบบนี้ก็แก่อย่างนี้เราไปเก็บได้หลายวันเนาะ กว่าเขาจะสุกก็หลายวันเราเอาไปเก็บลูกที่แก่เราเอาไปเก็บเนาะ เอาไปเก็บไว้เอาไปบ่มไว้ ส่วนลูกที่สุกก็กินได้ทันทีเลยเนาะเพื่อนๆ หาก่อนนะ เมื่อกี้ตีลงมาตรงนี้แหละ หลายลูกเลยแต่ว่ารกนี้จะหาเจอไหมเนี่ย หาก่อนนะ โอ้ ไม่รู้กระเด็นไปตรงไหนมั่งเนาะ โอ้ นี่ นี่อันนี้สุกแล้ว รสชาติอร่อย หวานอมเปรี้ยว เห็นไหมลูก หมดแล้วมั้ง ได้กี่ลูกแล้วอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบกว่าลูกแล้ว พอละมันดกอยู่เห็นไหมดก เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บอีกเนาะอย่างดกเลยนะเพื่อนๆเขาจะหล่นมาเรื่อยๆหรอกเราก็มาเก็บเรื่อยๆนี่แหละไม่ได้เอาไปทีเดียวเนาะ เอาไม้เก็บไว้ที่เก่า อยู่ใกล้บ้านเราเก็บตอนไหนก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละ บางคนเขาก็เก็บไปขายนะเพื่อนๆแต่เราไม่ได้ขายหรอก เก็บกินก็พอแล้ว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะพามาเก็บมะกอกมะกอกรสชาติดีมะกอก ต้นนี้มันอร่อยเนาะคลิปหน้าเจอกันนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ